เค้กกล้วยหอมมินิชิ้นจิ๋วพอดีคำ เป็นเค้กพื้นฐานที่ทำไม่ยาก เค้กกล้วยหอมของแม่มีสีเข้มสวยน่าทาน วันนี้จะมาบอกเทคนิคที่จะทำให้สีเข้มสวย มีเส้นใยน่าทานแบบนี้ด้วยนะคะ ใครอยากลองทำเค้กขายดูคลิปนี้ได้เลย แม่มีคำนวณต้นทุนให้ เตรียมจดสูตรแล้วไปทำกันเลย ถ้าเราอยากให้มีเส้นใยเยอะเพื่อความน่ากิน ให้ใช้ช้อนขูดเยื่อด้านในเปลือกกล้วยมาใส่เพิ่มได้ค่ะ เทคนิคของแม่คือจะนำสามอย่างนี้มาผสมให้เข้ากันก่อน จากนั้นจึงนำไปร่อนจะช่วยทำให้ส่วนผสมกระจายตัวและเข้ากันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเรานำกล้วยหอมมาบดให้ละเอียด เติมน้ำตาลทรายและเกลือป่นลงไปต่อได้เลย ตามด้วยไข่ไก่แล้วตีให้เข้ากัน โดยใช้หัวตีรูปตะกร้อใช้ความเร็วปานกลางประมาณ สาม นาที จากนั้นลดความเร็วของเครื่องลง ค่อยๆเติมส่วนผสมของแป้งที่ร่อนไว้ ผสมพอเข้ากัน แล้วปรับเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีก สาม นาทีค่ะ ใส่นมข้นจืด น้ำมันถั่วเหลือง และน้ำส้มสายชู ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางอีก สาม นาที แม่ใช้เครื่องตีเพื่อทุ่นแรง ถ้าทำปริมาณเยอะจะช่วยลดเวลาในการทำงานได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่มีเครื่องตีแป้ง ใช้ตะกร้อมือตีได้เหมือนกันนะคะ เมื่อตีครบเวลาแล้ว แป้งจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้ว ตัวแป้งนี้ถ้าผสมไว้แล้ว สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานหนึ่งวัน แล้วค่อยนำมาอบวันรุ่งขึ้นได้ ขนาดของเค้กกล้วยหอมมินิ เลือกใช้ถ้วยกระดาษเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่คูณหนึ่ง เซนติเมตร รองด้วยถ้วยอลูมิเนียม จากนั้นเติมขนม สามส่วนสี่ ของถ้วยกระดาษหรือประมาณ สิบสอง กรัม เวลาอบแล้วขนมจะขึ้นฟูเต็มพิมพ์พอดี ตกแต่งหน้าด้วยอัลมอนด์สไลซ์เพื่อความสวยงาม นำใส่ถาดเข้าอบ เราจะใช้อุณหภูมิ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ ใช้ไฟบนล่างประมาณ สิบห้า นาที หรือจนขนมสุกค่ะ นำออกจากเตาอบ พักขนมให้เย็นในอุณหภูมิห้อง สำหรับวันนี้แม่จะมาเคาะต้นทุน สูตรเค้กกล้วยหอมมินิตามนี้เลยค่ะ สำหรับต้นทุนต่างๆ แม่แยกคิดให้เป็นรายการตามนี้ค่ะ จากสูตรนี้เราจะทำเค้กกล้วยหอมมินิได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ชิ้น ดังนั้นต้นทุนจะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหก บาท หรือประมาณ หนึ่ง บาทต่อถ้วย ในส่วนของการแพ็คขาย แม่มีแนะนำ สี่ แบบดังนี้ค่ะ แบบแพ็คถ้วยใสฝาโดม ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ต้นทุนจะอยู่ที่ ห้าสิบ ใบ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หากเราใส่ขนม สิบห้า ชิ้น จะเท่ากับ สิบห้า บวก สามจุดห้า เท่ากับ สิบแปดจุดห้า บาทต่อถ้วย กล่องกระดาษขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ดคูณสิบเก้า เซนติเมตร ต้นทุนจะอยู่ที่ ยี่สิบ ใบ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หากเราใส่ขนม ยี่สิบ ชิ้น จะเท่ากับ เก้าจุดห้า บวก ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดห้า บาทต่อกล่อง กล่องพลาสติกใสขนาด สิบแปดคูณสิบสองคูณห้าจุดแปด เซนติเมตร ต้นทุนจะอยู่ที่ ห้าสิบ ใบ ราคา สองร้อย บาท หากเราใส่ขนม ยี่สิบ ชิ้น จะเท่ากับ สิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบ บาท ถุงพลาสติกใสแบบจีบ ขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้ว ต้นทุนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ใบ ราคา ห้าสิบ บาท หากเราใส่ขนม ยี่สิบ ชิ้น จะเท่ากับ ยี่สิบ บวก หนึ่งจุดสองเจ็ด เท่ากับ ยี่สิ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด บาท สามารถเลือกใช้แพ็กเกจได้ตามชอบ สูตรในการคำนวณต้นทุนคือ ราคาสินค้าหารจำนวนต่อชิ้นค่ะ จะได้ราคาต้นทุน แม่คิดเฉพาะต้นทุนของวัตถุดิบไม่รวมค่าที่ ค่าแรง ค่าเชื้อเพลิงต่างๆนะคะ ถ้าจะใส่เพิ่มเติม คิดเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ครั้งต่อไปแม่บ้านเคาะต้นทุนจะมาแจกสูตรอะไร อย่าลืมกดติดตามแม่บ้านเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ หรือถ้าอยากให้แม่มาเคาะต้นทุนเมนูไหน มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ไว้แม่จะมาแจกจ้ะ